สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญธรรมนำโชคนะครับ เมื่อแอดมินได้เดินทางมาขอต่อนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภกับปูล้านต้มนะครับ มาขอกับไอ้บุญมี ขออนุญาตเด้อปูเด้อ งวดที่ผ่านมานะครับ หลายๆท่านนะคอมเมนต์มานะครับ เกือบแตกสี่ตัวนะครับเห็นเป็น แปดสองห้าศูนย์นะครับ เกือบแตกสี่ตัวนะครับวันนี้แอดมินก็ได้เดินทางมาขอต่อนะครับเพื่อ เอฟ ซี นะครับที่มองเห็นนะครับที่จอมปลวกของปูลานตมนะครับ ซอยกันเบิงเอาเด้อครับเด้อว่าเป็นเลขตัวใดนะครับ แต่อย่าลืมนะครับท้ายคลิปจะจุดธูปขอนะครับขอกับปูนะครับเพิ่นจะเขียนให้ตัวใดนะครับรอติดตามไปด้วยกันนะครับสำหรับเลขปูลานตมนะครับ ผู้ใดเข้ามารับชมก็ขอโชคดีมีโชคลาภเด้อครับเด้อ เขาเห็นเป็นคือเขียนให้ตัวใดก็ซอยกันเบิ่งนะครับ
อืมสัดคักสัดแน่ได้พี่น้อง
ทางไลฟ์สดนะครับหลายๆท่านบอกว่าไม่ชัดเจนนะครับฝากไปติดตามทางช่อง YouTube นะครับชัดเจนมากนะครับ
ช่องเจ๊ตังชัดหรือเปล่าเนาะคอมเมนต์ให้หน่อยนะคะเอาเก้าอี้นั่งมานั่งนี่เฮ้ย
นั่นนะก็อีสูง
เอาเอาก็ได้จุดนะได้จ้ะ เจ๊ตังเจ็บขานะคะพี่น้อง
เดี๋ยวจุดถูกจุดเทียนใช่ไหม
ชัดหรือเปล่า
ฟ้าเด็กถูก
จุดเทียนจุดธูปให้ปูกัน
รอสักครู่นะครับนานเทียนหมดแล้ว โอ้ยไปใส่ในกระเป๋า
ไปเช็ค นี่เดี๋ยวเอาน้ำเอาน้ำไปตั้งสักก่อนไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเย็นเย็นให้แต่งดอกไม้ก่อน
ตั้งน้ำสักก่อน
จะฝ่าวเด้อครับเด้อมือนี้ แต่งขอเพิ่นเอาจังๆให้มันแตกสี่โตโลด เอากระคักเด้อปูมือนี้ เกือบแตกสองรอบเด้อ
เอาออกจากพานกันใส่พานกับใส่พานไปเลยพี่
ใส่ผ่านให้เพิ่นไปเลย
ใส่พานไปเลย แต่งขันหาก่อนพี่น้อง อ่ะใครเข้ามาคอมเมนต์ให้หน่อยนะคะว่าเห็นเป็นตัวเลขหรือเปล่านะคะ ชัดชัด นี่พี่น้อง เดี๋ยวรอสักครู่นะคะตอนนี้นะคะก็บุญธรรมนำโชคขออีกแม่นบอบุญธรรม
ขออีกมือนี้สองงวดเดี๋ยวเกือบแตกสี่ตัวนะครับ
ว่าจะได้ก็ขอสองงวดแล้ว
สองงวดเดี๋ยวตอน
งวดแรกกับพลาด เต็มเดียวแม่นบอ
แต้มเดียวแม่เพิ่นให้เพิ่นเพิ่นเพิ่นให้อิหยังที่มันออกสี่แปดใช่ไหมอิหยังเนาะจำบ่ได้
ค่ะ
ก่อนหน้านั้นไปประมาณ วัน
เขาเห็นสี่เขาเห็นไอ้สี่เขาเขาเห็นสามเจ็ดมันออกสี่เจ็ดป่ะ
วันพุธเนี่ยครับ เอ๊ะมันพุธ ตอนมันอิหยังเนาะแต่ว่ากับผิดไปตัวหนึ่งอ่ะ
พิษแต้มหนึ่งงวดนี้คือกัน
ภายในสี่ตัวนะใส่กระดาษให้เบิ่งชัดๆนะครับที่เห็นที่ชัดเจนที่สุดนะครับตอนนี้คือ สามห้าแปดนะครับสามห้าแปด
เอาอันนี้หกหนึ่งแปดไหมที่แรกว่าเก้ามันน่าจะเป็นแปดได้ไหมนี่ พี่น้อง สรุปแล้วจะเป็นหกหนึ่งแปดนะคะ
สามห้าแปดนะครับที่มองเห็นนะครับ ให้ห้างเดียวเนี่ยนะครับสามห้าแปด ให้ตัดวินวินเอาด้วยครับเดี๋ยวที่แอดมินเห็นนะครับ รอเลขทูบนะครับแป๊บหนึ่งนะครับเห็นแล้วสองตัวเลขทูบ หกหนึ่งนะครับ
หกหนึ่งอะไร
เหลือรอตัวที่สาม
ก็มันเลขเก่าบ่เบิ่งเบิ่งทางเบิ่งเลยเด้อ โอ้ยยังแม่นเก่าอยู่บ้านนี่ มันเก้าหรือแปดพี่น้อง น่าจะเป็นหกหนึ่งเก้า เก้าแน่ๆเลย ใช่ไหมถ้าแปดมันคงไม่โค้งอย่างนั้นอ่ะ อ้าวหรือว่าแปดเนาะ เอาเอาจะได้บาทนี่เอารอดู หกหนึ่งเก้า ออกมาแล้วค่ะผลสรุปนะคะก็คือจะเป็นหกหนึ่งเก้านะคะ อ๋อ เอฟ ซี
เป็นเห็นตัวใดเนี่ยจะได้เขียน
อ่าเอฟซี ประเทศหกหนึ่งเก้าหกหนึ่งแปดสรุปเลขถูกเนี่ยมันจะเป็นเป็นตัวเลขที่ชัดๆก็คือหกหนึ่งเก้านะคะท่านผู้ชม
เก้าวะ
แมนหกหนึ่งเก้า
หกหนึ่งเก้านะครับ
อ่ะเฮงๆรวยๆค่ะ
เลขทูปหกหนึ่งเก้านะครับเลขทูป
ใครเข้ามาก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะคะ
เป็นคอมเมนต์ในตัวใดเนี่ย
ฮะ
เนี่ย
หกหนึ่งแปดหกหนึ่งเก้า
หกหนึ่งแปดหกหนึ่งเก้าแม่นบ่
แมน
สำหรับเลขทูปหกหนึ่งเก้านะชัดเจนนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะเอาให้ดูเลขทูปนะครับกำลังเขียนอยู่นะครับ บางท่านเห็นเป็นหกหนึ่งแปดนะครับที่จอมปลวกนะครับแต่ว่าแอดมินเห็นเป็นสามห้าแปดนะครับ ที เอฟ ซี ของเกตังเป็นคอมเมนต์มานะครับหกหนึ่งแปดนะครับ ไว้เป็นนั่งแนวทางไว้ด้วยครับแต่ตามลาวเย็นนี้นะครับ วันที่ยี่สิบหกสิงหาคมนะครับ สามห้าแปด หกหนึ่งแปดเลขทูปหกหนึ่งเก้านะครับ ตำลาวมือแดงด้วยครับเด้อ ไอ้บุญมีตำลาวเย็นนี้นะครับ
อย่าลืมเก้าเก้าหนึ่งเก้าแล้วก็หนึ่งหก เอฟ ซี ว่ะ ฮะ
กับเพิ่นตัดเอาเนาะ
เขียนเขียนเลยเก้าเก้าหนึ่งเก้าแล้วก็หกหกข้างล่างยาวๆสามตัวเรียงแถวเออนั่นแหละ นั่นแหละเขียนยาวมาเลยนะ
เก้าเก้า
เก้าเก้า หนึ่งเก้า แล้วก็หนึ่งหก
โอ้ตรงกับเลขถูกเลยครับ เก้าเก้า
ก็ต่อยาวมาเลยเห็นไหม
หนึ่งเก้า อาจจะตีลังกาเป็นหนึ่งหกเนาะ
หนึ่งหกยังอ่ะนะมันก็หนึ่งหกอยู่แล้วหกหนึ่งเนาะ
ตรงกับเลขทูปพอดีนั่นเนี่ย
เอาหนึ่งหกศูนย์นั่นเด้หก
ตรงกับเลขทูปพอดี
หกหนึ่งเก้า ก็เลขทูบนั่นแหล้วเพิ่นแปลเลขทูบให้นี่นี่
อ่ะ อืมตำลาววันนี้นะครับ
อืม แปลเลขทูบนะคะตามนี้นะคะ
เนี่ย ตำลาว
ตำราวันที่ยี่สิบหกนะคะท่านผู้ชม
วันที่ยี่สิบหกนะครับ ยี่สิบหกสคนะครับ
ตำราวันที่ยี่สิบหกสคนะคะ หกสิบเจ็ดนะคะเฮงๆรวยๆนะคะ อันนี้จะเป็นตำลาว นี่คือเหมือดแท้นะ พี่น้อง กล่องมันมุมมันเหมือดนะพี่น้องนะ มันเป็นเงาแสงนะคะท่านผู้ชมมันก็เลยจะไม่ค่อยสว่างเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ เดี๋ยวจะได้ดูชัดๆอีกครั้งหนึ่ง
เอาเด้อปูเด้อสามตัวแตกเลยมือแรง
อันนี้ประสานตัวแตกออกมาแล้ว
แมน
เดี๋ยวเดี๋ยว เอฟ ซี เพิ่งก็สนะเนาะสามตัวแตกนะคะท่านผู้ชม นี่ก็จะเป็นตัวเลขของไอ้บุญมีผีลานตมนะคะ
คุณจอยเห็นนะครับเฮ้ยไม่ใช่คุณ เอ๊ะคุณอะไรเนาะนะ คุณสุชาเลยครับ
เดี๋ยวพาท่านผู้ชมนะคะไปดูเลขธูปอีกครั้งหนึ่ง
เห็น ห้าหนึ่งห้า ห้าเจ็ดห้า จบข่าวโอ้โหขอให้โชคดีนะครับ
อันนี้เลขธูปนะคะท่านผู้ชมอ่ะ ใครที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะจะเป็นเลขธูปหกหนึ่งเก้านะคะ วันนี้นะคะหกอ๋อเห็นมันเป็นแสงไหมพี่น้องอาจจะไม่เห็นชัดเท่าไหร่
อาจจะพา มาดูเลขทูบนะครับวันนี้นะครับ
ส่องอีกครั้งหนึ่งนะคะ
สำหรับเลขทูบ
ให้ เอฟ ซี ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะใครเข้ามาก็ ลองพิจารณาดูนะคะเป็นแนวทาง
พระปูต้องมาเขียนให้งามแทนนี่ หกหนึ่งเก้านะครับหกหนึ่งเก้า
ผู้ใดเห็นเป็นตัวใดลองคอมเมนต์มาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อนะคะ บางท่านก็เห็นเป็นสามห้าศูนย์บางท่านเห็นเป็นสองห้าศูนย์บางท่านเห็นเป็นสองห้าเก้านะคะท่านผู้ชม อันนี้จะเป็นเลขเห็นอยู่ตรงบริเวณจอมปลวกนะคะ
อ๋อคุณสุชาตินะครับคุณสุชาติบอกว่าห้าหนึ่งห้าห้าเจ็ดห้าจบข่าวขอโชคดีด้วยครับและคุณสุชาตินะครับ
นะคะสำหรับท่านไหนที่เข้ามาเนาะถ้าใครอยากจะเข้ากลุ่มก็
จบข่าว
ไอ ดี ไลน์มาได้นะคะท่านผู้ชม S เล็ก T เล็กสามสองห้าหนึ่ง S เล็ก T เล็กสามสองห้าหนึ่งนะคะ สามห้าแปดหกหนึ่งแปด หกหนึ่งเก้า สามห้าแปดหกหนึ่งแปดหกหนึ่งเก้า อย่าลืมนะคะตัวกันเก้าเก้าหนึ่งเก้าและหนึ่งหกเฮงเฮงรวยๆจ้า ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ค่ะสวัสดีค่ะ